เอาล่ะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Forza Horizon สี่ นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ คือวันที่ สี่ เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม Forza Horizon ห้า เริ่มจะใกล้เข้ามาทุกทีแล้วฮะ วันนี้คือวันสุดท้ายของ Forza Horizon สี่ นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมเราก็จะมาแข่ง รถปิดการปิดท้ายกันนะฮะสำหรับ ภาคสี่นี้นะฮะ และสำหรับ Hot Pursuit นะครับก็ จะเลิกเร็วๆนี้นะครับผมก็ ยังไงก็อยากจะขอขอบคุณทุกๆคนที่ คอยอยู่กับผมมาตลอดนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Discord True Speed Need for Speed League แล้วก็เพื่อนๆของผมนะครับที่อยู่ Need for Speed League มาโดยตลอดนะฮะ แล้วก็เพื่อนๆผมทุกๆคนนะครับก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยเป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดนะฮะ ก็วันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปแข่งรถเป็นการปิดท้ายกันนะฮะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม งั้นเราไปแข่งกันเลยครับผม สนามแรกครับ Great Land Notch Hillside Spirit ฮะ ป่ะ วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วนะครับผม เหลือเวลาอีกประมาณสิบชั่วโมงได้นะครับผมก็ Forza Horizon ห้า ก็จะมาแล้วนะฮะ ยังไงวันนี้ก็มาแข่งรถเป็นการปิดท้ายกันนะฮะสำหรับ Forza Horizon สี่ วันนี้ก็ชิวๆฮะ ก็อย่าไปซีเรียสอะไรมากก็ แข่งชิวๆกันฮะ สำหรับ Need for Speed Hot Pursuit นะครับ ที่ผ่านมาผมก็รู้สึกว่าผมเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเยอะนะครับผมได้เจอกับ pro player มากหน้าหลายตานะครับผม ไม่ว่าจะเป็นพวกทีม ทีมแข่งหลายทีมนะฮะที่เจอมาก็ ผ่านมาได้ก็ ถือว่าโอเคแล้วแหละนะครับผมสำหรับผมก็ไม่ขออะไรอีกมากแล้วนะฮะ ก็ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำเกมแข่งรถต่อไปแล้วกันนะครับผมก็ ถ้าเกิดว่า Forza Horizon ห้า อยากให้ผมทำอะไรก็บอกได้นะฮะ แหมรอกันมาตั้งเป็นเดือน รอกันมาตั้งเป็นเดือนเป็นปี เกมนี้ก็อยู่มาได้สามปีแล้ว Hot Pursuit Remaster ก็สิบเดือนนะครับเกือบจะหนึ่งปี Hot Pursuit นี้ก็น่าจะเลิกเล่นตลอดกาลเลยแหละครับเพราะว่า Hot Pursuit ตอนนี้มันไม่มีคนเล่นเลยฮะ จริงๆตั้งแต่เมื่อวานที่ผมไปลองเช็คดูเนี่ยคนเล่นมันก็ประมาณแบบ ผมเห็นแล้วแบบโอ้โห ถ้าไม่นับรวมพวกแบบคน Xbox PlayStation หรือ Nintendo Switch เนี่ย คนเล่นก็น่าจะประมาณหลักร้อยครับแต่ก็ไม่น่าถึงพันหรอก ช่วงที่ Hot Pursuit มันมาใหม่ๆอ่ะ remaster อ่ะ ตอนนั้นกระแสมันก็ยังดูแบบ มันก็ดังๆนะครับแต่ว่าพอตอนนี้มามันก็ไม่ค่อยดังแล้วเพราะมันไม่มีอัปเดตอะไรด้วย แล้วภาค Heat ก็ ตายแล้วนะครับตายสนิทนะซีรีส์ Need for Speed คือเหมือนเขาไปทำ Battlefield หมดเลยอะฮะ คือเขาไปทำ Battlefield ไงผมก็แบบรู้สึกว่า เฮ้ย Need for Speed มันตายแล้วเหรอครับ ผมว่า Need for Speed อะ มันน่าจะตายแล้วแหละทุกคน พอตอนนี้ผมว่า ตั้งแต่ที่ผมตื่นมาผมยังไม่เห็น ใครใน Discord True Speed เล่น Most Wanted สักคนเลยอะฮะ ก็น่าจะมาเล่น Forza กันชิวๆนี่แหละฮะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่สนามต่อไปเลยครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูสนามต่อไปกันเลยฮะ Lake Hall Forest Spirit ครับผมสนามที่สองนะฮะ ไปครับผม <coughs> Let's go ฮะ Mosler Nissan อะไรเนี่ย Chevrolet ที วี อาร์ Unicorn ครับมี Mosler แล้วก็มี เอช เอส วี ข้างหน้าผม Viper ฮะ แต่ภาคห้านี่ผมว่านะผมก็น่าจะคาดหวังอะไรไปเยอะอยู่แหละ Battlefield นี่ ผมว่าปีนี้ Battlefield น่าจะมาแรงแน่นอนแหละมาแรงกว่า Need for Speed ด้วย ที่ผ่านมา Need for Speed นี่ก็ ผมว่าคนเล่นน่ะมันเริ่มน้อยๆลงแล้วนะครับช่วงนี้ ตามจริงผมอยากจะบอกอะไรทุกๆคนไว้นะฮะว่าผมไม่ใช่ผู้เล่น Need for Speed นะครับ เมื่อก่อนผมเคยเป็นอดีตผู้เล่น Forza มาก่อนด้วย ก่อนที่ผมจะย้ายมาเล่น Need for Speed แล้วก็เป็น ผู้เล่นเกมแข่งรถแบบเต็มตัวนะเป็นแบบมืออาชีพแบบเต็มตัวนะฮะ ทำทั้งคอนเทนต์เกมแข่งรถแล้วก็บวกกับเกมพวกเอ่อ แบบแนว pro play นะฮะ จะเป็นแบบ content creator ธรรมดาคนหนึ่งแหละนะผมก็ อยากจะมาทำอะไรชิลๆแบบนั้นนะฮะ แต่ล่าสุดที่ทำคอนเทนต์เกมแข่งรถมาในเกม Need for Speed Hot Pursuit Remaster เนี่ย ผมทำไปประมาณเกือบหกสิบตอนนะฮะ Hot Pursuit ที่เล่นกับ pro player อะ แล้วก็สตรีมเมอร์อะฮะนั่นแหละ เล่นไปประมาณ เกือบจะหกสิบตอนได้อะฮะ อุ้ยลื่นลื่นแน่นอน Sesto ภาคห้านี่ยังไงเราก็ได้ขับแน่นอนอะ ผมทำลายพวกสติกเกอร์อะไรไว้หมดแล้วแหละนะครับ ก็ อยากจะแบบเอาไปใช้ต่อในภาคห้าไงนะครับ ผมว่าพาห้ามาทีนี่ วันแรกเปิดมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีเนาะ แล้วใน Twitter ผมเห็นเขาประกาศด้วยว่า ทุกไอทุกโซนเนี่ยเขาเอ่อ คือ Forza เนี่ยเขามาแบบว่าตอนช่วงที่เที่ยงคืนของ ทุกโซนเลยแหละเนาะจะอเมริกา อี ยู อะไรอย่างเงี้ย มาเที่ยงคืนหมดนะครับ รวมถึงบน Steam ด้วยก็เช่นกันนะฮะ ตอนนี้ก็ขับไปด้วยความเร็วนะฮะก็เข้าเส้นชัยไปครับผม Let's go ฮะ เอาล่ะครับทุกคน ผมก็ จะขับไปที่ Horizon Festival นะฮะเป็นจะขับไป ไปเล่นสนามที่ผมสร้างเองนะครับเป็นการปิดท้าย Forza Horizon ภาค สี่ นั่นเองครับผมก็ นี่ก็ถือว่าเป็นเหมือนกับโอกาสครั้งสุดท้ายแล้วครับที่เราจะได้เห็น ภาค สี่ นะครับผม ทั้งในอังกฤษและก็เมืองเอดินเบิร์กนะฮะ โอ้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 ใจเย็นเย็นใจเย็น เซตโต้ใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อย เดี๋ยวเราก็ได้เจอกันในภาคห้าแล้ว ผมนี่หลงรักเกมซีรีส์ Forza มากอะ Forza ตอนนี้ผมมองว่ามันนำ Need for Speed มากเลยนะทุกคนในเรื่องของ gameplay เรื่องรถเรื่องแผนที่อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คือถือว่า Forza เนี่ยนำมากนะฮะ จริงๆ มาครับ สนามที่เราสร้างไว้นะฮะเป็นสนามนี้ครับผม นี่ฮะ The Final Horizon โฟร์ ครับ ไปฮะ วันนี้เราก็จะมาเป็นการปิดท้ายภาค สี่ กันด้วยสนามนี้ฮะ The Final Horizon โฟร์ ครับ ไปครับผม The Final Horizon โฟร์ ฮะ โอนิเซกเฮเนซี่ครับผม Aventador เอส วี McLaren Senna Aventador อุ้ย Aventador เพียบเลยอ่ะทุกคน Aventador เพียบเลย อุ้ย ว้าวว้าวลืมลืม ลืม track ที่ตัวเองสร้าง <laughs> ลืม track ที่ตัวเองสร้างว่าเป็นลักษณะยังไงโอเคไม่เป็นไรฮะ <laughs> เที่ยงคืนก็ประมาณ อีกสิบชั่วโมงได้ครับกว่าจะถึง ตอนนี้ก็ รอกันไปนะฮะ จะได้ไปเล่นเกมที่ตัวเองรักสักทีแหม รอมานานสามปี ถึงไม่ใช่ญี่ปุ่นผมไม่สนหรอกครับนะ ที่รู้ได้ง่ายๆว่า อยากไปเที่ยวเม็กซิโกอ่ะ บอกเลยว่าผมคิดถึงมาก Forza Horizon ห้า เนี่ย สวยครับเข้าโค้ง โอ้หนีอเวนทาดอร์ไม่พ้นเลยทุกคนอเวนทาดอร์มันเร็วจัดนะครับอเวนทาดอร์แบบ เอ ไอ นะ โอเค รู้เลยว่าจะแซงเลนใน พระอาทิตย์ตอนนี้ยังไม่อัสดงตกดินฮะ พระอาทิตย์ตอนนี้ก็ ถือว่ายังไม่อัสดงตกดินฮะก็ขับรถกันชิวๆก่อนนะอุ้ย เกิดอะไรขึ้น ทำไมชะลอตรงนี้ มาแล้วจังหวะนี้แซง นี่ชนไปนิดนึง อ่าแซงขึ้นมาฮะจังหวะนี้ ฟ้าใกล้จะมืดแล้วทุกคน แต่ก็ใกล้จะมืดเร็วๆนี้แหละนะเออคงไม่มืดใน ช้าๆหรอกนะครับ ตั้งแต่เล่น Need for Speed Hot Pursuit Remaster มาผมว่าผมเล่นมา ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากผู้เล่นหลายๆคนที่เป็นนักแข่งมานะฮะก็ ไม่ว่าจะเป็นทีมหลายๆทีมที่ผมเล่นมาไม่ว่าจะเป็นทีม X Team ทีม Westside Player The Firm เอช พี Patrol Full Speed Blacklist Inshore นะครับผม ทีม Hot Pursuit ที่ผมเจอมานี่ก็โหดๆทั้งนั้นฮะในโหมด Most Wanted เก่งจริงๆคนไทยเนี่ย ได้ไปเล่นกับต่างชาติที่แบบ ระดับโหดจนได้รับฉายาว่า Hard Carry อะฮะบอกเลย โอ้ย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 เกือบคุมไม่อยู่ ใกล้จะมืดแล้วทุกคน โอเคครับ เอาเวนทาดอร์ตามมาติดๆเลย หนีไม่พ้นแน่เลยผมเนี่ย จะแซงเลนไหน โอ้เรียบร้อยโดนแซงไปแล้ว อุ้ย โดนแซงไปจังหวะนี้ กลับขึ้นมานำที่หนึ่งเหมือนเดิมฮะ เข้าเมืองเอดินเบิร์กครับจังหวะนี้ นี่คือเมืองที่เราจะได้เห็น ครั้งสุดท้ายใน Forza Horizon ภาคสี่ฮะ ว้าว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 โอเค สวยครับจังหวะนี้ เข้าสู่ช่วงทางตรงเหมือนเดิมฮะ เหยียบยาวแล้วจังหวะนี้ แล้วก็ยังมีอเวนทาดอร์ตามมาติดๆนะฮะ ส่วนที่เหลือก็น่าจะทิ้งห่างแล้วแหละนะครับ ไปครับยาวๆฮะจังหวะนี้ โอ้เร็วมากฮะจังหวะนี้ จริงๆถ้าถามว่าเกมนี้ For Speed Hot Pursuit ผมถามว่าผมชอบ ทีมแข่งไหนสุดในเกม นี้ For Speed Hot Pursuit ถ้าถามว่าชอบสุดเหรอครับก็จริงๆ คงเป็นทีมเอ่อทีมแรกที่ผมเข้ามาอยู่เป็น Discord นะผม เป็น Discord ทีมแข่งนะฮะก็เป็นทีม True Speed ฮะ ทีมไอดอลของผมเลย รู้ไหมอะไรที่ทำให้ผมอยาก อยากเป็น pro player เกมแข่งรถทีม True Speed นี่แหละทีมแรกของผมเลย True Speed อะไอดอลเด็กไทยเว้ย ไอดอลเด็กไทยอะ <coughs> ก็เหมือนใครอะครับนะ เนี่ยครับ True Speed นะเนี่ยครับดูไว้นะไอดอลไอดอลของพวกมึงอะฮะ แหม ไอดอลเด็กไทยเก่งกันทั้งนั้นเลยฮะทีม True Speed เนี่ย โหฟ้าใกล้จะมืดแล้วทุกคน ตรงนี้เป็นทางลงไฮเวย์แล้วฮะ เข้าสู่ช่วงทางตรงยาวเป็นไฮเวย์ฮะจังหวะนี้ ไฮเวย์นี้ก็น่าจดจำนะครับเนี่ยตรงนี้ ถือว่าเป็นหนึ่งในไฮเวย์สำคัญของ Horizon สี่ นะ โอ้โหเวนทาดอร์มาเร็วมาก เอาเอาไม่แซงไม่แซงไม่แซงเราพี่ ตรงนี้เบรกฮะ โอเค ฟ้ามืดแล้วตอนนี้ เอาเวนทาดอร์มาอีกแล้วฮะจังหวะนี้ จะแซงก็ไม่แซงเนาะเอาเวนทาดอร์ พระอาทิตย์อัสดงตกดินไปแล้วฮะ โหเริ่มมืดแล้ว จะมาจบ Forza Horizon สี่ ในยามราตรีนะฮะ เที่ยงคืนนี้น่าจะเป็นยามราตรีที่เรียกง่ายๆว่าคงเป็นความทรงจำที่ ดีมากนะฮะสำหรับ Forza Horizon สี่ กังหันลมฮะตรงนี้ คิดถึงมาก เบรกครับตรงนี้เห็นไหมฮะบอลลูน ใกล้ถึง festival ของเราแล้วฮะ ไปครับผม เป็นซอยมาตรงนี้ไป เข้า festival แล้วฮะจังหวะนี้ มาถึง festival แล้วฮะ ถึงเส้นชัยแล้วจังหวะนี้ เข้าไปฮะ เรียบร้อยฮะชนะฮะ ถือว่าเป็นการปิดท้าย Forza Horizon สี่ นะครับผม โอเคฮะ ว้าว กลับมาก็กลางคืนพอดีเลยฮะ แหม มา burn เอาโชว์ซะหน่อย burn ยางโชว์ไปหน่อยฮะก่อนปิดฉาก Forza Horizon สี่ ฮะ ลาก่อนนะ Horizon สี่ เราจะคิดถึงนายตลอดไป ก็ สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Forza Horizon ห้า ในวันพรุ่งนี้นะครับผม ในคลิปนี้นะครับก็อยากจะขอบคุณสำหรับ Forza Horizon สี่ ที่เราอยู่กันมา สาม ปีนะครับผม และก็ Hot Pursuit สิบ เดือนมานี่ก็คือวันสุดท้ายของ Forza Horizon สี่ และก็ Hot Pursuit Remaster นะนะครับ ก็อยากจะขอบคุณทางเอ่อ Discord True Speed Need for Speed League แล้วก็เพื่อนๆของผมไว้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็ผมอยากขอบคุณทุกๆคนที่คอยเป็นกำลังใจ คอยสนับสนุนผมมาโดยตลอดนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับ ในการทำคอนเทนต์เกมแนว Racing นะครับ อย่าง Forza Horizon ห้า นะฮะ ก็ ถือว่าขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้ผมมาจนถึงทุกวันนี้นะฮะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำ คลิปต่อไปนะฮะ และก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปได้นะครับผม ก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ See you in Forza Horizon ไฟว์ ครับ แล้วเจอกันครับผม